What is that?
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับช่องดูดูสองนะครับผมแล้ววันนี้นะครับเรานะครับจะมาเล่น Omegle นะครับท่านผู้ชมแล้ววันนี้นะครับเราจะมาปั่นคนกันนะครับท่านผู้ชมถ้าทุกคนอยากรู้ว่าช่องของผมเนี่ยจะปั่นเกี่ยวกับอะไรเราไปรับชมคลิปกันเลยว่าช่องของผมปั่นเกี่ยวกับอะไรครับท่านผู้ชมเจอกันครับ
ก็คำเตือนนะครับสำหรับรับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับก็อาจจะมีคำหยาบอยู่บ้างนะครับผมถ้าสมมุติว่าน้องๆรับฟังได้ครับ แต่ว่าอย่านำไปใช้นะครับผม ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลยครับ
Hi. ฮะ
<laughs>
กูให้เลย fuck you อีกทีนะ fuck you.
Hi.
Hi,
Where are you from?
I'm from China. I'm from China. Yeah.
Bahong. Mm-hmm. ต้นเลน
I I will speak China for you.
โอ้ไม่ใช่ละไม่ใช่ละโอเค ไม่ใช่
Yeah, yeah. It's it means uh it's mean อรุณสิกรมันตรันกรันเจงกรามปรองกราโอ้ย Hi
Hello.
Hi. Where where
You you gamer?
Yeah, yeah, I'm gamer. I'm gamer. Yes sir.
Where you from?
I'm from Thailand. นี่นี่นี่ดู นี่ดูนี่
I from Thailand. เฮ้ยเฮียคนไทย เยสยูทูบเบอร์
ธรรมดาครับธรรมดาดูครับดูดูแบบ
ช่องช่องไรพี่
ดูดูพวก เอฟ ซี ที่แบบเขามาสปอนเซอร์ของให้พี่อ่ะน่ะเออก็ช่วงนี้มันร้อนช่วงนี้มันร้อน
ปกติถ้าพี่ร้อนพี่จะเอาไอ้พวกนี้มาพัดใช่ไหม
ใช่ครับถ้าปกติผมร้อนผมก็แบบเอาพวกนี้มาพัดอ่ะเนี่ยพวกเนี้ยพวกเนี้ยมาพัดอืม
อุ้ย ช่อง YouTube หน่อยครับ
อืม
ขอช่อง YouTube หน่อย
ไปครับเออช่องเอ่อ N A T O N U S ครับ
เอ่อพิมพ์พิมพ์ไม้หน่อยพี่
อ๋อได้ครับผม
เฮ้ยโอเคเดี๋ยวผมไปติดตาม
ไปครับเจอกันครับเจอกันครับบ๊ายบายครับ
โอเคครับ
น้องเขาเชื่อด้วยทุกคน <laughs> เอาเรื่องว่ะ
เฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เกมเมอร์ครับเกมเมอร์
ครับ
ใช่ครับ
เอฟ ซี
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ช่วงนี้มันร้อนครับผมดูก็เลยต้องเอาอันนี้มาพัดครับอืม
อ๋อคนเดิม คนเดิม
ไม่ใช่คนเดิมครับไม่ใช่คนเดิมคนคนนี้คนใหม่ครับเนี่ยช่วงนี้มันร้อนก็เลยเอามาพัดครับผม
เสียงคุ้น
เนี่ย ช่วงนี้มันร้อนเลยเอามาพัดอ่ะดูดูเอาดูเอาครับน้องๆโอ้โห
ๆเฮ้ย จำได้เลยคนเดิม
ดูเอาครับน้องๆดูเอาครับมีมีมี AirPods ด้วยเนี่ยดู ดูของแท้รับประกันจาก Apple หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม นี่ครับ นี่ครับนี่ นี่
พี่ดูใหม่หน่อย
นี่ นี่
เอ้ยพี่ขอขอแคปไว้หนึ่งพี่
รู้จักไหมครับรู้จักไหมครับรู้จักไหมครับ
ขอแคปหน่อยพี่
ไม่มีการแคปครับไม่มีการแคปครับ เดี๋ยวพี่จะให้ช่องไปแล้วเจอกันใน YouTube ครับผม
ครับ
พี่อัดคลิปอยู่ ครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปใหม่ครับ
ครับ ครับ
นี่พี่ให้ไปละบ๊ายบายครับ
ครับ อุ๊ย
ว่าไง ว่าไง
ว่าไงฮะ
ว่าไงว่าไงเฮ้ยขอดูหน้าดีๆยกกล้องขึ้นมา เอ้ยเร็วๆดีอย่ากินอย่ากินขนมดี ไปวางลงวางลง ไม่ใช่โทรศัพท์ให้วางขนม อยากได้สักสองสามเครื่องไหมน้อง เนี่ยอยากได้สักสองสามเครื่องไหม ฮะ อยากได้สักสองสามเครื่องไหม
อยากได้อะ ไออัน
อยากได้สักสองสามเครื่องไหม
มันพังแล้ว มันพังแล้ว
ไม่พังครับไม่พังใช้งานได้อยู่ครับนี่ครับใช้งานได้อยู่ครับใช้งานได้อยู่
เหมือนเหมือนคนแคสเกมเลย
นี่ครับดูดูดีๆนะครับจับตาดูให้ดีๆนะครับผม
จ้าจ้า อ๋อ ยูทูบเบอร์
อยู่แล้วครับธรรมดา ถ้าอยากติดตามช่องครับไป อยู่ด้านล่างเลยครับผมด้านล่าง description ครับ
ไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็นอย่ากดได้ไหมฮะ ต่อยแล้วไหมฮะต่อยไหม หืมหืมหืม โชว์กล้ามดีโชว์กล้ามดี
ใจเย็นใจเย็น
โชว์กล้ามดี เร็วๆ
ยูทูบเบอร์หัวร้อน
โชว์กล้าม มีแค่นั้นเหรอ
ไม่มี
มีแค่นั้นเหรอฮะ ฮะมีแค่นั้นเหรอ
อืม
<laughs> เออไป ถ้าอยากดูคลิป ก็เดี๋ยวจะส่งชื่อช่องไปให้ เจอกัน
เออ
ไป
เออ
เออ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณลุง คุณลุงคุณลุงทำอะไรอยู่ครับ
สวัสดีครับ
คุณลุงอยู่ทำอะไรอยู่ครับ คุณคุณลุงทำอะไรอยู่ครับ อ๋อเลี้ยงลูกครับเลี้ยงลูกโอเคครับดูลูกดีๆครับดูลูกดีๆครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย ดูลูกแลดูแลลูกดีๆครับบ๊ายบายครับ ปัดทุกคน ฮัลโหล
ฮัลโหล
อะไรอยู่ข้างหลังครับอะไรอยู่ข้างหลังอะไรอยู่ข้างหลังน่ะฮะ อันนั้นอ่านว่า โก ที เจ็ด ใช่ไหมครับ โก ที เจ็ด อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห โก ทีเจ็ด
โก ทีเจ็ด
อ๋อสุดยอดสุดยอดสุดยอด very good นี่ครับดูนี่
คุณจบสำนักไหนมาวะเนี่ย
ดู
คุณจบสำนัก โอ้ใจเย็นด้วยโลก อะไรวะ
อืมอืมหนังดีไม่ฉายแค่รอบเดียวครับผมหนังดีไม่ฉายแค่รอบเดียวครับ
คืออะไรวะมองไม่เห็น
เอออ่ะด้านหลังนั้นอ่ะอ่านว่าอะไร ดูดอดอเอ แล้วก็โมเอ็น
เอาใหม่อีกแล้ว
ดอเอโมเอ็น อะไรครับมันผิดตรงไหนครับถูกแล้ว คุณคุณมีอะไรมายืนยันคุณมีอะไรมายืนยันว่าผมผิดคุณมีหลักฐานอะไรมายืนยันว่าผมผิด ฮะ
Doraemon.
เอ้ยไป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 
Hi.
Hi.
Where you come from?
Oh, I'm from the Musuma.
Huh?
Sanam Chikarak Chikarai.
Um,
Sinam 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 Sikarasabum Badapakatakut.
คนไทยใช่ปะ
Sirame Sumane Sumane Sakarai Masakai.
คนเหี้ย
เจ้า ใจเย็นครับใจเย็น ผมอัดคลิปไปอยู่ครับผมผมอัดคลิปไปอยู่
เออพี่ใจเย็น
<laughs> ไปครับไปครับ <laughs> โอ้โห
ฮัลโหลเอ้ยคนเดิม
ฮัลโหล คนเดิมตรงไหนคนเดิมตรงไหน
ก็พี่ไอเกมเมอร์อ่ะ
ไหนโชว์กีตาร์ดิ
ผมติดตามแล้ว
โชว์กีตาร์ดิโชว์กีตาร์ดิ
อันนี้ไงนี่อะไรนะ
อ่ะโชว์โชว์แม่เล่นเล่นให้ดูเฮ้ย
เอาเล่น
สักหมัดเปล่าฮะหึหึไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วฮะ
เล่นได้แค่คอร์ดเดียวพี่
เล่นเล่น
เล่นได้แค่คอร์ดเดียวนะ
เออเล่นเถอะเล่นเถอะเออ ทำท่าเล่นแต่ไม่เล่นอันนี้ก็ไม่เอาล่ะฮะ ไปเล่นเล่น เอาไม่เล่นต่อเล่นแค่นี้เหรอ
ไม่เป็นเฮ้ยบอกเลยไม่เป็น
โอ้โหแล้วเอากีตาร์ขึ้นมาทำไมฮัลโหล
ฮัลโหลอยากโทร
<laughs> ไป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 ครับบ๊ายบาย
bye bye พี่ติดตามแล้วนะ
โอเคครับ เอาละครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับโอ้ ผมก็อาจจะแบบดูซึมๆง่วงนอนนิดนึงนะทุกคนดูเวลาสิ เนี่ย เนี่ยเพิ่งมันเพิ่งมันเพิ่งประมาณจะแปดโมงเนี่ยผมเพิ่ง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 ตื่นนะท่านผู้ชมอืมประมาณนั้นแหละครับท่านผู้ชม โอเคครับผม ก็ คลิปของผมเนี่ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิป Omegle แบบนี้นะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากให้มีอีกก็คอมเมนต์มาด้านล่างแล้วก็กดไลค์เยอะๆเลยนะครับขอสักสิบไลค์พอครับผมโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย